วันนี้มาชิมครับส้มตำ เพื่อนสนิทนะฮะ วันนี้ลงมือเองครับ มีไก่ พิกัดบ้านโคกไทรครับ บ้านไทรงาม มีไก่ มาจาก ทางโรงเรียนบ้านโคกไทรครับ ร้านจะอยู่ประมาณกลางๆหมู่บ้าน
เปิ้ลเอาของออกมาให้
นี้ไปวัด
เหลาทะเลเอามาหมด
ไปบ้าน ระนุกอังกรนะครับนี่ สั่งเมนูส้มตำทานครับนี่
เปิดวันแรกเปิดวันแรก
แล้วก็มีอ่าน้ำด้วยน้ำปั่น ครับ ผ่านมาทางนี้ครับอย่าลืมครับช่วยสนับสนุน ชิมรสชาติได้ครับถูกใจ ค่อยจ่ายตังค์แต่ไม่ถูกใจครับก็ ไม่ต้องจ่ายนะครับ
ไม่ต้องจ่าย
ไม่ต้องจ่าย ดูฝีมือการตำ
ปีกไก่มาสามถุง
เขาบอกว่าเขาบอกว่าร้านนี้
หัวออกเลย
ไม่ ไม่ได้มาชิมถือว่ามาไม่ถึงโคกไทรนะ
เขียงมาไหนเปิ้ลมา
จบทุกสาขานะอืม
ฮะ
จบทุกสาขา
ใจเย็น
ไม่ว่าจะเป็นการเงินไม่ว่าจะเป็นธุรกิจไม่ว่าจะเป็นช่างไฟ นี่ก็จบเอ่อภัตตาคารมาครับ ดูสีสัน เป็นไง
โอ้ยังไม่ใส่เลย
อืม บอกเลยครับทีเด็ดครับ ได้สูตรการเดินป่าด้วยนะ อ่าสูตร สูตรป่า นอกจากจะตำส้มตำอร่อยแล้วยังทำกระเป๋าหนังด้วยนะครับ กระเป๋าหนังอิตาลีนะไม่ใช่กระเป๋าหนังธรรมดานะ ธรรมดาที่ไหนคนเนี้ย
เฮ้ยเสร็จหรือยัง
นี่
เอาขนมจีนไปไหน
ชิมรสชาตินะครับ
หาขนมจีนแป๊บนึงอยู่ไหนวะ
นี่ โอ้กลิ่นครับกลิ่นมาแล้ว ผสมลงกับ นะฮะฝีมือ บ้านโคกไทรงามครับ
มาพร้อม
นะผ่านมาก็อย่าลืมครับสั่งได้ครับ ส้มตำ
เอาลืมน้ำปลาเหรอ
ต้องชิมชิมก่อนนะ
ปลาไปไหนวะ เอาน้ำปลาไปไหนวะ ไม่ใส่น้ำปลานี่หว่าเมื่อกี้ พอใส่อะไรเยอะ พอ ไม่ต้องชิม
กินได้ก็กินนะครับกินไม่ได้ก็กินนะครับ เพราะสั่งแล้ว
พอ ไม่ต้องชิม
ฝีมือขั้นเทพครับไป โอ้โห ไม่มีคำบรรยาย
พร้อม
แน่ สีสันสดใส ไม่ต้องบรรยายครับ
ดีนะ มือนี่แหละดีที่สุด
อืม
มาจานมาถ้วยมา ครบ
มาครับ
เชิญชิม
ความอร่อยอยู่ตรงนี้ครับ
โอ้ย จบ
โอ้โหครับ
อ้าว
บอกเลยว่ามีเจ้าเดียวครับ ในเขตนี้
นะ
อยากกินของอร่อยต้องมาครับ อ่าชิมครับ ช่างหนึ่งชิม
เทสบ่
ได้เลย
อืม
มาได้เลยครับความอร่อยรออยู่ที่นี่ครับ โคกไซโคกไซงาม
อืม อร่อยครับอร่อย
ช่างหนึ่งบอกว่าแจ่มเลยครับ อืมเป็นไง จะจะครับ
เป็นไงหนึ่ง
อร่อยครับ
ไม่ต้องอวย
มานะครับชิมอร่อยอร่อยส้มตำบ้านโคกไทรงามครับ
ไม่ต้องอวย ไม่ได้ไม่ต้องอวยเอาจริงๆเลย
อ่า นี่
เหลาทะเล
เหลาทะเลใช่ไหมครับ
ใช่เหลาทะเล
อ๋อ
ไม่ใช่ส้มตำไม่ใช่ตำถาดอันนี้คือเหลาทะเล
เหลาทะเลครับ
อืม
บอกเลย การันตีโดยช่างหนึ่ง แซ่บ